ช่วงมาม่าฮาหลังฉาก
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปส่งปีกโยนโยนโคกโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโถ่ย
กรรมการไม่เป่าอะ
โอ้ย
มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างไงเข้าข้างไง
แฮกแฮกแหวกแล้วเยอะเย้
มาเร็วมาเร็วมา เดี๋ยว
เร็ว
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมไปนี่มีของฝากมา
โอ้ดิ
ไปไหนมา
ไปสตูลมาเลยซื้อสตอมาฝากไม่มีสตุ้งสตังแต่ก็มีสติ
แล้วก็มีสตอ
ฝากทุกคนเลย
ตำรวจจับโจรฆ่าข่มขืน
เอาไปเอาเลี้ยงบอลไปข่มขืนเลยไป
โอ้เลี้ยงบอลบ้าข่มขืน
ทั้งหมด9คนจับได้แล้ว 4 คน
เฮ้ยอย่าทุ่มชูศักดิ์ เฮ้ยไม่ดูบอลเลย
ก็ดูอยู่แหมนี่ก็ติดหน้าติดตามข่าวเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้โจรมันข่มขืน 7-8 คนมันลุมกันนี่9คนลุมผู้หญิงคนเดียวโหนี่จับได้แล้ว4คนมันบอกกำลังตามจับคนที่5อยู่
เฮ้ย จะทำอะไรก็ทำทุกอย่าง จะดูบอลก็ดูบอลทุกอย่างนึง จะอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือจะดูบอลก็ดูบอล
ก็ผมก็ดูอยู่เนี่ยพี่
พัน จะกินก็กินจะดูก็ดูเอาดูทุกกี้เอาตาก็มอง
โอ้ย
อ่าน
อะไรอ่ะ
ทิ่มนิ้วเลย
ทิ่มมันไซส์อะดิพี่
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ส้ม
อะไร
คิ้วเบี้ยวไปแล้ว
โอ้ย
โอ้
เออ
ทำอะไรทำอย่างเดียวดิจะดูบอลก็ดูบอลจะแต่งหน้าก็แต่งหน้า
เอ๊ะ
นี่พี่นั่งอยู่ไม่ได้นั่งดูบอลก็นั่งดูบอล
ก็มาทำสองอย่างได้พร้อมกันเนี่ย
ทำอะไรทำทุกอย่างหนึ่ง
ก็จะทำสองอย่างมันเป็นอะไรพี่เท่ง
มันไม่ได้อรรถรสในการดูบอลเนี่ยถ้าไม่ดูก็อ่านหนังสือเดียวเลย
เอ้า บอลผมก็ดูหนังสือผมก็อ่าน
เขาเก่งเขาทำได้สองอย่างอ่ะ
มันก็ไม่ได้เป็นไรนี่
มองอะไรหนูมองอะไรอ่ะ
เอาไหมอะแล้วมีอะไรอะ
ก็ถามว่าแหมมองอะไรแหมก็นักเลงจังเลย
ไปก็มองแล้วทำไมอะไอ้ไม่ชอบเป็นทุนอยู่แล้วด้วยเนี่ย
ไหนบอกว่ารักรักรัก
เอาไหม จะดูบอลก็ดูนี่เขาก็ดูเองมันยิงเข้าก็รู้อยู่แล้ว
เข้าห้องน้ำระบายลมก่อน
เฮ้ยสตอเปล่ากินสตอหรือเปล่า
ดูบอลเลย
ดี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 
อ้าว
ไปไปไป ส่งปีกโยนโยนโคกโคกโคก
อะไรของเขา
ตกลงจะดูบอลหรือจะเข้าห้องน้ำเนี่ย ฮะทำอะไรทำสักอย่างหนึ่ง
เออ
เนี่ยชีวิตถึงไม่เจริญอ่ะ
โอ้ยถ้าบอกกว้างเลยดิ
แล้วก็ด่าคนอื่นเขาว่าทำอะไรสองอย่าง
ดี
เออ